Think's Update วันนี้นะคะ พัดมาอยู่ที่โครงการพรรณนาพุทธมณฑลสาย สาม ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวระดับ high class ที่ออกแบบมาในสไตล์อังกฤษค่ะ มีสถาปัตยกรรมแนว modern loft นะคะ ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ พัฒนาโดยบริษัท พรีบิลท์ จำกัดมหาชน ส่วนบรรยากาศจริงของโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามพัดไปอัปเดตกันเลยค่ะ โครงการพรรณนาพุทธมณฑลสาย สาม ตั้งอยู่บนถนนบางแวก ซึ่งเส้นนี้นะคะจะเชื่อมต่อกับถนนพุทธมณฑลสาย สาม ที่จะวิ่งเข้าถนนบรมราชชนนีและเพชรเกษมได้ค่ะ ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือจะมีถนนตัดใหม่นะคะ อย่างพรานนกพุทธมณฑลสาย สี่ ที่จะวิ่งยาวจากบริเวณแยกไฟฉายมาจนถึงพุทธมณฑลสาย สอง เลยโดยจะเชื่อมกับถนนบางแวกได้ง่าย และเข้าสู่โครงการได้ในระยะไม่ไกลค่ะ และในอนาคตนะคะ ก็จะตัดยาวมาจนถึงสาย สาม และก็สาย สี่ เลยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ในย่านนี้นะคะ ก็มีทั้งร้านค้าร้านอาหารค่ะ และก็ที่สำคัญเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้สถานศึกษาหลายแห่งเลย ส่วนสถานที่สำคัญอื่นๆ อย่างโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้าก็มีอยู่ในพื้นที่ครบครันเลยทีเดียว โครงการพรรณนาพุทธมณฑลสาย สาม เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น บนที่ดินรวมกว่า สี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะ จำนวนบ้านมีทั้งหมด เก้าสิบแปด หลัง ซึ่งในโครงการเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกได้แก่ พี สองแปดศูนย์ ขนาดพื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อย ตารางวา และอีกแบบหนึ่งนะคะ คือ พี สามสองหก พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ โดยบ้านทั้งสองแบบนะคะ จะได้ฟังก์ชันเหมือนกันก็คือ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และ สาม ที่จอดรถค่ะ ส่วนค่าส่วนกลางของโครงการนี้อยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ พูดถึงพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้กันบ้างนะคะ จะอยู่ที่บริเวณโซนด้านหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าขับรถเข้ามาจากด้านหน้านะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่สวนหย่อมค่ะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับอาคารคลับเฮาส์นะคะ พูดถึงเรื่องของสวนกันก่อนค่ะ ทางด้านหลังพัดตรงนี้นะคะ เขาจะมีการนำเอาพันไม้ต่างๆเนี่ยมาปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มีไม้ประดับนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการปล่อยละอองนะคะ น้ำเนี่ยพ่นออกมาบางเวลาด้วยนะคะ ทำให้พื้นที่โซนนี้ค่อนข้างจะชุ่มชื้น แล้วก็ได้บรรยากาศร่มรื่นค่ะ นอกจากนี้นะคะในอนาคตค่ะทางโครงการเขาก็จะมีการวางศาลาไว้ให้ลูกบ้านได้มานั่งเล่นกันด้วยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งทางโครงการเขาก็จะขุดไว้เล็กๆนะคะ เอาไว้สร้างบรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือโซนคลับเฮาส์เนี่ยก็จะได้รับไอเย็นเวลาที่มีลมพัดมาด้วยค่ะ และส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นอาคารคลับเฮาส์ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งการออกแบบคลับเฮาส์ของโครงการนี้นะคะ ก็จะได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มาจากช่วงหลังปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ โดยสถาปัตยกรรมที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นการเน้นโชว์พื้นผิวของวัสดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของผนังหรือว่าโครงสร้างต่างๆนั่นเองนะคะ ดูไปนะคะก็จะคล้ายๆกับพวกสถานีดับเพลิง หรือว่าเป็นโรงงานโกดังต่างๆในยุคนั้นนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะจะพาทุกคนมาดูฟังก์ชันข้างในอาคาร Clubhouse กันค่ะ บรรยากาศของในอาคาร Clubhouse เนี่ยก็จะเป็นอาคารใหญ่โปร่งโล่งเลยนะคะ ซึ่งโถงตรงกลางนี้นะคะก็จะเป็นฝ้าเพดานสูงค่ะ ผนังโดยรอบนะคะก็จะใช้เป็นผนังกระจกนั่นเองค่ะทำให้สามารถรับแสงสว่างเข้ามาได้อย่างเต็มที่ ฟังก์ชันนะคะสามารถจัดได้หลายส่วนเลย อย่างบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น co-working space ค่ะ ที่สามารถมานั่งเล่นพักผ่อน หรือว่าใครนะคะที่มีเพื่อนมาหาเนี่ยก็สามารถมานัดเจอกันได้ที่บริเวณนี้เลย ส่วนทางด้านบนนะคะก็จะมี co-working space อีกจุดหนึ่งค่ะ ซึ่งจะได้ความ private มากยิ่งขึ้น โดยจะเป็นห้องแยกไปนะคะ นอกจากนี้นะคะทางด้านบนค่ะก็จะเป็นที่ทำการของนิติบุคคลค่ะ ส่วนบริเวณหน้า Clubhouse นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ขนาด แปดคูณยี่สิบห้า เมตรนะคะ มีการแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยเลย ส่วนอาคารข้างๆกันนะคะ ที่เป็นแบบชั้นเดียวเพดานยกสูงเนี่ยก็จะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ ที่โดยรอบเป็นผนังกระจกเช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถออกกำลังกายไปแล้วก็ชมวิวไปได้พร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพัชจะพาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างกันนะคะ แบบบ้านที่จะพามาชมเนี่ยก็คือแบบ พี สามสองหก ค่ะ โดยแบบบ้านนี้นะคะก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับถนนเมนของโครงการนั่นเองค่ะ มาดูฟังก์ชันส่วนแรกกันนะคะ ก็คือพื้นที่จอดรถค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแบบบ้านนี้นะคะจะสามารถจอดรถได้ สาม คันด้วยกัน โดยจะได้เป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์นะคะ พร้อมกับมีส่วนของหลังคาจอดรถมาให้ตามมาตรฐานเลยค่ะ เข้ามาที่ในบ้านกันต่อนะคะสำหรับพื้นที่ส่วนแรกนะคะ เข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ common area ใหญ่ๆ แบบนี้เลย ซึ่งเราสามารถจะจัดฟังก์ชันได้หลายๆ ส่วนเลยนะคะ อย่างบ้านตัวอย่างส่วนแรกตรงนี้เขาก็จะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ สามารถจะวางโซฟาไซส์ใหญ่ๆ ได้หลายตัวเลยนะคะ จะวางไว้มุมนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าทางด้านในเนี่ยก็สามารถรองรับการวางพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้อีกนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะทำให้บ้านเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น แยกเป็นโซนใช้งานต่างๆ ได้ก็สามารถบิวผนังขึ้นมาแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทางด้านในตรงกลางนะคะ ก็สามารถจะจัดเป็นมุมรับประทานอาหารได้ อย่างบริเวณที่ใกล้ช่องแสงตรงนี้นะคะ เขาทำเป็นมุมรับประทานอาหารที่สามารถวางโต๊ะอาหารใหญ่ๆได้ หรือว่าถ้าใครที่อยากได้เป็นมุมนั่งเล่นเพิ่มเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้เลยนะคะ และพื้นที่มุมนี้นะคะก็ยังเป็น Double Volume ด้วยนะคะคุณผู้ชมเชื่อมโยงไปกับพื้นที่บริเวณชั้นสองค่ะ โดยรอบเนี่ยก็จะโปร่งโล่งเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการติดเป็นหน้าต่างกระจกให้รับแสงได้ทั้งบริเวณชั้นล่างแล้วก็บริเวณชั้นบนค่ะและมุมทางด้านหลังตรงนี้นะคะ ทางโครงการเขาก็ทำให้ดูค่ะว่าสามารถทำเป็นมุม pantry ได้นะคะ โดยข้างหลังเนี่ยก็จะเปิดไปเป็นเฉลียงที่สามารถจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้อีกจุดหนึ่งด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านซ้ายของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแบบ powder room นะคะ สามารถมาใช้งานร่วมกันได้ แล้วก็จะอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนนะคะ ห้องนอนชั้นล่างนี้ขนาดก็ค่อนข้างกว้างค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถใช้งานห้องน้ำได้อย่างสะดวกด้วย เพราะว่าจะมีห้องน้ำภายในตัว ซึ่งห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานอาบน้ำได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีการแยกโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกให้เรียบร้อยเลยค่ะ และทางด้านในสุดนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะคะ สามารถเชื่อมโยงไปกับพื้นที่ซักล้างที่อยู่ทางด้านหลังได้ แล้วก็จะมีห้องเมดอยู่ทางด้านข้างด้วยค่ะ ขึ้นมาที่บริเวณชั้นสองของแบบบ้านนี้กันต่อนะคะ ชั้นสองพื้นที่ของเขาบริเวณตรงกลางเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างพื้นที่ส่วนแรกนะคะ นั่นก็คือบริเวณที่เชื่อมต่อไปกับชั้นล่าง ก็คือส่วนของ Double Volume ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะมองชะเง้อไปดูได้ว่าข้างล่างเนี่ยสมาชิกในบ้านทำอะไรอยู่กินข้าวดูหนังอะไรกันนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็น Family Area ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นไว้ดูหนังดู Netflix ร่วมกับคนในครอบครัวได้อีกหนึ่งจุดนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะทำเป็นโซนทำงานเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ และทางด้านหลังของพัดนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามค่ะ ซึ่งสองห้องนี้จริงๆแล้วขนาดเขาจะใกล้เคียงกันเลยนะคะ สามารถวางเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตเนี่ยก็ยังได้ไม่อึดอัด แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ สเปคของห้องน้ำเนี่ยก็จะคล้ายกับห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างเลยนะคะ ต่อไปนะคะมาปิดท้ายกันด้วยห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom กันค่ะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ ขนาดของเขาเนี่ยก็จะยาวตั้งแต่โซนหน้าบ้านไปจนถึงด้านหลังบ้านเลยนะคะ อย่างโซนแรกเนี่ยจะเป็นโซนวางเตียงนอนนะคะคุณผู้ชมวางเตียง หก ฟุตได้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่อยากให้มาดูกันเนี่ยก็จะเป็นโซนที่อยู่ริมหน้าต่างตรงนี้เลยนะคะเขาก็จะมีการเว้น space ให้คุณผู้ชมสามารถวางเป็นโซฟาใหญ่ๆ แบบนี้เนี่ยไว้นั่งเล่นไว้นอนอ่านหนังสือได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ทางด้านในตรงกลางนะคะ โซนนี้เนี่ยจะเหมาะมากสำหรับคนที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะคะทำเป็นมุมแต่งตัวทำเป็น walk-in closet ได้นะคะ เพราะว่าขนาดของเขาก็ค่อนข้างกว้าง สามารถกั้นเป็นห้องหรือว่าทำเป็นวิวผนังขึ้นมาแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทางด้านในสุดเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำค่ะคุณผู้ชมสำหรับห้องน้ำในห้อง master นี้นะคะ ขนาดกว้างมากเลย โซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบ his and her นั่นเอง แล้วก็ตัววัสดุนะคะเขาก็จะทำมาจากหินอ่อนผสมกับเรซินนั่นเองนะคะทำให้ได้ในเรื่องของการป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วก็ไม่ชื้นไม่อับชื้นนั่นเอง ส่วนบริเวณตรงกลางห้องน้ำนะคะ ก็จะได้เป็นอ่างอาบน้ำแบบนี้นะคะ เป็นแบบลอยตัวค่ะ ให้มาเป็นมาตรฐานในห้องน้ำของใน Master Bedroom นั่นเอง แล้วก็ทางด้านขวาของพัดนะคะ ก็จะแยกออกไปเป็นอีกสองห้อง โดยเขาจะมีการติดฉากกั้นให้แบบนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้องโถสุขภัณฑ์และอีกห้องนึงเนี่ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบ hand shower นั่นเอง พร้อมกับมีการก่อเป็นที่นั่งอาบน้ำหรือเอาไว้วางของให้ในทุกๆห้องน้ำของในบ้านเลยค่ะ โครงการพรรณนาพุทธมณฑลสาย สาม กำลังเปิดขายอยู่นะคะ ใครที่สนใจค่ะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างได้ที่โครงการเลย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีราคาพิเศษอยู่ด้วย พร้อมกับกิจกรรมทดลองอยู่ฟรี หนึ่ง คืนค่ะ ใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ทางโครงการได้โดยตรงเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆในวงการอสังหาแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามรายการของพวกเราด้วยนะคะ และกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหาได้ใหม่กับ Think's Update วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ